มาพี่ใส่สิพันลงเลย
ไอ้เซฟันกู
เอาใส่เก้าสิบก็ได้เออ
เศรษฐีรอระหว่าง
มันก็ถือคือกัน
เอ้า โอ้โหเชี่ย
เอาลงธรรมดาแหม
โอ้ว้าว
นึกเนมลงยังครับฮัลโหลนึกเนมอยู่ไหมเนี่ย พี วี พี สิบอ ลงยัง
แล้วมัน
พี วี พี พี วี พี สิบอธรรมดา เซิร์ฟสิบ
ดาเมจเท่าไหร่
อะไร บอส ไม่เคยเห็นก็ว่าเลยดิ
ไม่เคยก็กราบเออเนี่ยดีกว่า
อืม โนกล
โอ้โหมีแต่คนตามีคนเยอะว่ะ
อ๋อไอ้มันจะธรรมดาลงเพราะไอ้มันเด็กที่ซื่อ
งั้นเดี๋ยวผมรีเครื่องแป๊บนะ
อ่าครับได้ครับ
เล่นทีบีเหรอเลิกเล่น
โอ้โห ตอนนี้ยังเอาอยู่ไหมเนี่ย ทูเอวะมีแต่บัตรเอสเอาอยู่ไหมเนี่ย
ออกไหมวะ อืมอืม
โอ้โหอืมตลอด โหขอรีเครื่องแม่งอยู่คนเดียวอีก
ผมก้นมึงนะ อ่าไม่ตาย <laughs> คือความตั้งใจ
ในกิจกรรมไม่เห็นมี
เออเหลือสี่คนเอง
เอ้าแหลก
มึงเขา